สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นการนำเสนอการบริหารร่างกายหลังผ่าตัดเต้านมนะคะ ในผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเต้านมนะคะ ส่วนใหญ่แล้วแพทย์จะให้ทำการรักษาด้วยวิธีทำการผ่าตัดนะคะ โดยเพื่อผ่าตัดเอาก้อนมะเร็งที่บริเวณเต้านมออกนะคะ รวมทั้งต่อมน้ำเหลืองที่อยู่บริเวณข้างเคียงเต้านมออกด้วยนะคะ หลังจากผ่าตัดมะเร็งเต้านมออกแล้วเนี่ย ผู้ป่วยจะรู้สึกมีอาการเจ็บตึงแผลบริเวณเต้านมนะคะ ก็ทำให้ไม่อยากยกแขนนะคะ แล้วก็ภาวะแทรกซ้อนที่ตามมาก็คือจะมีข้อหัวไหล่ติดนะคะ แล้วก็จะมีแขนบวมได้นะคะ เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ย ก็อยากจะนำเสนอวิธีการบริหารร่างกาย เพื่อไม่ให้เกิดภาวะข้อไหล่ติดนะคะ ซึ่งสามารถทำได้หลังจากการผ่าตัดเนี่ยเริ่มจากวันที่2ได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นการนำเสนอการบริหารร่างกายนะคะ ก็สำหรับท่าแรกเลยนะคะ สมมุติว่าผู้ป่วยได้รับการผ่าตัดมะเร็งเต้านมข้างซ้ายนะคะ หลังจากนั้นก็คือให้ยืนตัวตรงหันหน้าเข้าฝาผนังนะคะ แล้วก็ยกมือข้างที่ไม่ได้ทำผ่าตัดนะคะ คือข้างขวานะคะ มาเท้าสะเอวนะคะ หลังจากนั้นยกมือข้างซ้ายนะคะ ข้างที่ทำผ่าตัดนะคะ ขึ้นแตะฝาผนังนะคะ แล้วก็ในระดับเดียวกับหัวไหล่นะคะ จากนั้นค่อยๆไต่ฝาผนังขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ขึ้นไปเรื่อยๆค่อยๆทำนะคะ จนสุดแขนเลยนะคะ จนสุดแขนเลย แล้วก็ค้างไว้นะคะ แล้วก็นับ 1 2 3 ค่ะ หลังจากนั้นก็เอามือลงมาที่จุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ เอามือแตะฝาผนัง แล้วก็ไต่ฝาผนังขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดแขนเช่นเดิมค่ะ เท่าที่ทำได้นะคะ ถ้าปวดแผลก็พักได้ แล้วก็นับค้างไว้นะคะ 1 2 3 นะคะ แล้วก็ลงมาที่จุดเริ่มต้นเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ แล้วก็ทำต่อไปนะคะ ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ทำช้าๆนะคะ ไม่ต้องเร่งรีบนะคะ จนสุดแขนค่ะ นับ 1 2 3 ค่ะ ก็ กลับมาที่จุดเริ่มต้นนะคะ เราสามารถทำได้ในแต่ละท่าเนี่ยค่ะ ก็คือทำได้5ครั้งหรือ10ครั้งก็ได้นะคะ ค่ะ ทำขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อรู้สึกปวดแผลเราก็หยุดก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะ นับ 1 2 3 นะคะ ค่ะ แล้วก็กลับมาที่จุดเดิมนะคะ ก็วันนี้ทำ5ครั้งแล้วกันนะคะ ค่ะ ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะจนสุดแขนนะคะ แล้วก็นับค้างไว้หายใจเข้าลึกๆได้นะคะ เสร็จแล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นได้นะคะอันนี้เป็นท่าที่1นะคะ ค่ะเริ่มท่าที่2นะคะก็โดยยืนหันหน้าเข้าฝาผนังนะคะใช้มือทั้งสองข้างแตะฝาผนังระดับเดียวกับหัวไหล่ แล้วก็ค่อยๆไต่ฝ่ามือขึ้นไปตามผนังจนสุดแขนนะคะ ขึ้นไปจนสุดแขนเท่าที่ตึงพอทนได้นะคะนับค้างไว้นับ1 2 3นะคะแล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นนะคะ ก็ใช้ฝ่ามือสองข้างแตะผนังเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ค่อยๆไต่ฝาผนังขึ้นไปนะคะ จนสุดแขน เอาเท่าที่ทำได้ที่พอจะทำได้นะคะไม่ต้องฝืนนะคะท่านี้แล้วค้างไว้นับ1 2 3ค่ะแล้วกลับมาที่จุดเริ่มต้นนะคะทำไปพร้อมๆกันเลยได้ไหมคะ ค่อยๆไต่ฝาผนังขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะจนค้างไว้นะคะนับ1 2 3นะคะ ก็เดี๋ยวทำ5รอบนะคะอันนี้ครั้งที่4นะคะไต่ฝาผนังขึ้นไปค่ะ จนสุดมือเลยนะคะ นับค้างไว้นะคะนับ1 2 3ค่ะลองอีกรอบหนึ่งนะคะใช้ฝ่ามือแตะฝาผนังนะคะ ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะค้างไว้นะคะสูดลมหายใจเข้าลึกออกพร้อมๆกันนะคะนับ1 2 3ค่ะในแต่ละท่าเนี่ยเราก็สามารถทำได้ 5-10 ครั้งนะคะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นท่าที่3นะคะ ค่ะต่อไปเป็นท่าที่3นะคะให้ยืนตามสบายนะคะจากนั้นพับแขนทั้งสองข้างนะคะแตะหัวไหล่นะคะข้อศอกแนบกับลำตัวแล้วก็ยกข้อศอกให้แขนขึ้นทั้งสองข้างตั้งฉากกับลำตัวนะคะแล้วสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะนับ1 2 3นะคะจากนั้นก็เอาข้อศอกลงนะคะให้ผ่อนคลายสบายๆนะคะ ค่ะจากนั้นก็เริ่มต้นใหม่นะคะยกข้อศอกขึ้นตั้งฉากกับลำตัวนะคะสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะแล้วก็นับ1 2 3ค่ะผ่อนลมหายใจออกเอาแขนลงนะคะค่ะทำอีกรอบหนึ่งนะคะยกแขนขึ้นนะคะ ค้างไว้นะคะนับ1 2 3นะคะแล้วเอาแขนลงค่ะดีค่ะแล้วยกใหม่นะคะแขนขึ้นตั้งฉากนะคะสูดลมหายใจเข้า นับ1 2 3ค่ะเอาแขนลงค่ะ ค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะเอาแขนขึ้นค่ะสูดลมหายใจเข้า นะคะนับ1 2 3ผ่อนค่อยๆผ่อนลมหายใจออกนะคะ ท่านี้ก็จะทำให้ทรวงอกเราได้ขยายด้วยนะคะแล้วก็หัวไหล่ก็จะได้ยกก็จะไม่เกิดข้อติดนะคะ ค่ะต่อไปเป็นท่าที่4นะคะก็ยืนตามสบายเหมือนกันนะคะกางแขนทั้งสองข้างออกไปในระดับเดียวกับหัวไหล่นะคะโดยหมุนปลายแขนทั้งสองข้างให้เป็นวงกลมโดยหมุนแขนนะคะไปด้านหลังนะคะหมุนแขนไปด้านหลังแล้วก็หงายฝ่ามือนะคะหมุนกลับมาด้านหน้านะคะ ค่ะแล้วก็คว่ำฝ่ามือลงนะคะค่ะทำเรื่อยๆค่ะท่าที่1นะคะแล้วก็นับ คว่ำฝ่ามือมาด้านหน้านะคะแล้วก็หมุนให้เป็นวงกลมนะคะ ค่ะ มองตามไปช้าๆเลยนะคะ2ค่ะ3อันนี้ท่านี้ไม่ยากก็ทำสัก10เที่ยวก็ได้นะคะค่ะ อันนี้4ค่ะ ค่ะ5ค่ะ6ค่ะ ค่ะ7ค่ะแต่ถ้ารู้สึกเมื่อยมือก่อนก็เอาลงได้นะคะ อันนี้8ค่ะ คงไม่ยากเกินไปนะคะก็สามารถทำได้ถึง10รอบอะค่ะ ค่ะ9ค่ะ ค่ะ เอามือลงได้ค่ะก็เดี๋ยวต่อไปเป็นท่าที่5นะคะ ค่ะต่อไปเป็นท่าที่5นะคะก็ยืนตามสบายเหมือนกันนะคะ ต่อจากนั้นกางแขนทั้งสองข้างออกไปในระดับเดียวกับหัวไหล่นะคะแล้วก็งอแขนทั้งสองข้างตั้งฉากกับลำตัว ก็ใช้ฝ่ามือสองข้างแตะที่ต้นคอด้านหลังนะคะจากนั้นก็งอแขนไปด้านหลังนะคะใช้หลังมือนะคะเลื่อนฝ่ามือไปตามหลังจนถึงบริเวณเอวแล้วก็พักอยู่ที่บริเวณเอวนะคะนับ1 2 3นะคะค่ะแล้วมาจุดที่สิ้นสุดนะคะ ค่ะจากนั้นเริ่มต้นใหม่เลยนะคะกางแขนทั้งสองข้างออกไปในระดับเดียวกับหัวไหล่ งอแขนทั้งสองข้างตั้งฉากกับลำตัว ใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างแตะที่ต้นคอด้านหลังนะคะ งอแขนไปด้านหลังจากนั้นใช้หลังมือนะคะค่อยๆเลื่อนฝ่ามือไปตามหลังจนถึงบริเวณเอวนะคะแล้วก็พักอยู่ที่เอวนับ1 2 3นะคะเรามาดูอีกรอบนึงไหมคะค่ะกางแขนทั้งสองข้างออกระดับเดียวกับหัวไหล่นะคะ งอแขนทั้งสองข้างตั้งฉากกับลำตัว แล้วก็ใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างแตะที่ต้นคอด้านหลัง งอแขนไปข้างหลังนะคะก็ใช้ฝ่ามือเลื่อนไปตามหลังจนถึงบริเวณเอวนับ1 2 3ค่ะงั้นเดี๋ยวทำอีกข้างหน้าอีก2รอบนะคะค่ะ ก็กางแขนขึ้นสองข้างในระดับเดียวกับหัวไหล่ งอแขนสองข้างตั้งฉากกับลำตัว ใช้ฝ่ามือสองข้างแตะที่ต้นคอด้านหลังนะคะ จากนั้นก็งอแขนนะคะ แล้วก็ใช้ฝ่ามือเลื่อนฝ่ามือไปตามหลังจนถึงบริเวณเอว นับ 1 2 3 ค่ะ ขออีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะกางแขนทั้งสองข้างออกในระดับเดียวกับหัวไหล่ ค่ะงอแขนทั้งสองข้างตั้งฉากกับลำตัว ใช้ฝ่ามือสองข้างแตะที่ต้นคอและด้านหลัง งอแขนไปข้างหลังนะคะ ใช้หลังมือเลื่อนฝ่ามือไปตามหลังจนถึงเอวค่ะ นับ 1 2 3 ต่อไปไปดูข้างหลังกันบ้างนะคะ จะได้เห็นกันชัดๆนะคะ ค่ะเริ่มต้นเลยนะคะ กางแขนทั้งสองข้างออกไปในระดับเดียวกับหัวไหล่ งอแขนทั้งสองข้างตั้งฉากกับลำตัว ใช้ฝ่ามือสองข้างแตะที่ต้นคอบริเวณหลัง แล้วก็งอแขนไปด้านหลัง ใช้ฝ่ามือเลื่อนไปตามหลังจนถึงเอวค่ะ แล้วก็พักบริเวณเอวนับ 1 2 3 นะคะ ค่ะทำอีกนะคะ กางแขนสองข้างในระดับเดียวกับหัวไหล่ งอแขนทั้งสองข้างตั้งฉากกับลำตัว แล้วก็ใช้มือสองข้างแตะที่ต้นคอด้านหลัง งอแขนไปด้านหลัง ใช้หลังมือเลื่อนฝ่ามือไปตามหลังจนถึงเอว พักบริเวณเอวนับ 1 2 3 นะคะค่ะ ทำอีกรอบหนึ่งนะคะ กางแขนทั้งสองข้างออกไปในระดับเดียวกับหัวไหล่ งอแขนทั้งสองข้างตั้งฉากกับลำตัว ใช้ฝ่ามือสองข้างแตะที่ต้นคอด้านหลัง งอแขนไปด้านหลัง แล้วก็ใช้หลังมือเลื่อนฝ่ามือไปตามหลังจนถึงเอว แล้วก็พักนับ 1 2 3 นะคะ ค่ะทำอีกรอบหนึ่งค่ะ กางแขนทั้งสองข้างบนระดับเดียวกับหัวไหล่ งอแขนทั้งสองข้างตั้งฉากกับลำตัว ใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างแตะที่ต้นคอด้านหลัง แล้วก็งอแขนไปด้านหลังนะคะ ใช้หลังมือเลื่อนฝ่ามือไปตามหลังจนถึงเอว แล้วก็พักที่เอวนับ 1 2 3 นะคะ ค่ะลองทำอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ กางแขนสองข้างออกเป็นระดับเดียวกับหัวไหล่ งอแขนทั้งสองข้างตั้งฉากกับลำตัว ใช้ฝ่ามือสองข้างที่ต้นคอด้านหลังค่ะ จากนั้นก็งอแขนไปด้านหลังนะคะ ใช้หลังมือเลื่อนฝ่ามือ ไปตามหลังจนถึงเอวค่ะ นับ 1 2 3 ค่ะ ถ้าไหนมันเมื่อยมากก็ทำแค่ 5 ครั้งก็ได้นะคะ แต่ถ้ายังไม่เมื่อยก็ทำได้ถึง 10 ครั้งนะคะ ต่อไปเป็นท่าที่ 6 นะคะ